ขึ้นรถขึ้นรถมาครับเดี๋ยวตามอีกตัวนึงก่อน
รอซื้อสู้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 
มาดี
ไปแล้ว สามบ้าน
มีมีมียิงคาเปิดฉากด้วย
มามา มาดี
ไม่ได้ยินใหม่
มีตี้หนึ่งลงเหมือนจะใจเย็น
หมดงบเจอกันตอนใหม่คับพี่
ตึกแดงขวามีตัวหนึ่ง
อุ้ยเอ้า โอ้โดนวีเอสใจเย็น
อ๋อ
สภาพ
ตายแล้วเฮ้ยเอาเอาตึกนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพีทวิ่งไป
ไม่ตายไม่ตาย ผมไม่ตาย กำลังนั่งสองเอลเลย สภาพ
ตายเลยตายเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพีทวิ่งไปช่วยเอง
เอ้ยมันจะมามันจะมาชาร์จ safe อยู่พี่ นั่งจ้องเอวนานแก
เบียร์คานลงมาแล้วใช่ปะ
โอเบียคานลงมาแล้ว
เหมือนนึง
นอกนอกนอก นอกนอกนอก
อีกตัวเบียร์ ที่เดิมเลยอีกตัวหนึ่งที่เองยิงน็อกไปเมื่อกี้
เห็นแล้ว มันดึงเพื่อนเหรอวะ
ใช่มันดึง ตึกพีทมี่เหรอ
ข้างล่างตึกพีทมีตัวหนึ่งบอดมั้ง เฮ้ยโอ้โหทำไม
เป็นที่อัปเดตปะ
ซื้อเร็วเนี่ย ใช่ใช่เป็นที่อัปเดตแหละแต่ตอนนี้มันก็ไม่มีให้อัพอะ ต้องทนค้างอะ
ซื้อใหม่ปะ
พีทไปบ้านนี้กัน
ซื้อใหม่
คนอยู่ปะ
ไป
มีแค่คนเดียวเราไปสอง
ไปไปไป
เดี๋ยว
มีปืนเขียวมั้งปะ
เดี๋ยวดูให้ โอ้โห อ้าวก็สุน พีทเอาคันนั้นไปเลยพีท
นะ
พีทพีท
แป๊บนึงอ่ามาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ภาพค้างอยู่
ค้างอีกเหรอ
เออค้างสองรอบติดเลยอ่ะ
ค้างบ่อยจัด
เบียร์ก็ค้างบ่อยแบบบ่อยมากๆครับพี่ดิ
ต่อซับแล้วนะโอ้ยขอบคุณครับคุณฮาร์ดมันเป็นเพราะอะไรอ่ะพี่ไม่เป็นนะเว้ย
มันเป็นเพราะการ capture เว้ย
ของพี่มันรุ่นเก่าอ่ะไม่รู้ว่ะ
ตัวจี ซี ห้าห้าหนึ่ง ของพี่ตัวไหนพี่ดิ
ตัวเก่าตัวเก่ามันไม่มีผลิตแล้วตอนนี้
เขาบอกมันขึ้นให้อัปเดตมาแล้วกดอัปเดตไปเหมือนกัน
เออ
ไม่มีอะไรครับทุกคนกำลังกำลังหาปืนแล้วก็กระสุนปืนนะ
เฮ้ยเจอคนหนึ่งวิ่งอยู่ข้างหน้า ล้มในตึกล้มในตึก เปล่า
อืม
เอ้ย
บอทป่ะพี่ดิ
ตัว
ไม่จะบอทแล้วมั้ง
มันข้ามไปไหนแล้ววะ เออน่าจะบอดแล้วล่ะ
เนี่ยรู้เปล่าว่าอยู่แถวไหนทำอะไรอะครับ
พีทคันนู้นเลยพีทคันนี้มันโดนยิงง่าย
ทำอะไรเหรอครับ
รอดูไหมเผื่อมีแฟนออกมา
พี่ดิรถบัส
รถใครบัก อ๋อ เออเดี๋ยวไปชนดูให้หน่อยเดี๋ยวว่ามีรถจักรแซง
เฮ้ยมีรถมาพีท
Watch out!
โอเคโอเค
โกดัง
น่าจะขับเลี้ยวมาทางเราอ่ะ
ถนนพี่ดิ
Watch out!
น่าจะนะ
ไม่วะพี่
ไม่ขับมาทางเราขับมาทางเรา
มันเลี้ยวซ้าย
เจ็บไหมไม่มาทางนี้วะ
Watch out!
เลี้ยวไปนู่น แล้ว
Enemies ahead!
มันน่าจะเห็นรถเราแล้วไง
ขึ้นเขาอะ
ยิงไหม
จะยิงเหรอ
ถึงวะระยะไกลเกิน
เอาไงอะยิงไหมล่ะเอาดิ
เอาดิ เข้ารถเน้นๆ
จะจ่าเลย
แค่หน้าพี่มีคนมา บอทไอ้ห่า เฮ้ยมีรถมาทางถนน
ตรงไหนพี่
ทางถนนนะพี่กำลังขับมา รถทองรถสีทอง จะระเบิดจะระเบิด เข้าหัวไปดอกเดียว
ลงหลุมพี่
ลงจากรถปะจากรถแล้วล่ะ
จะต้องไปแล้วล่ะจังหวะเนี้ย หลุมมาส้ม
อยู่ในหลุมเลยปะเปีย
ใช่พี่หลุมมาส้ม
เมื่อกี้มา
พี่ได้คันไปนะ เดี๋ยวไปเติมพี่ดีก่อน
เนี่ยมันอยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ
ตอนนั้นมันอยู่ในหลุมป่ะพี่
ไม่อยู่แล้ว เมื่อกี้มาข้างหน้าพี่
อยู่ไหน
ตายเลยตายเลย
หมดแล้วใช่ปะ
หมดเลยก็มันมันตายเลยแต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะเพราะว่าไอ้นี่คือพวกขับบักกี้มาใหม่
มันขึ้นเขาอ่ะพี่พี่ดีต้องไปด้วยว่ะน้ำมันหมด
อืมใช่
มามามาเอารถอีกคันหนึ่งเถอะ เดี๋ยวพาไปเอารถอีกคันหนึ่ง
น่ามันอยู่บนเขาต่ำอ่ะเขาต่ำเต็มเลย
อ๋อ อุ๊ยแม่งยิงแม่นด้วย
อุ้ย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  อ่าเห็นรถด้านขวาปะ พี่อ้อมพี่อ้อมเออ
ตู้นะ
พี่อ้อมก่อน ตรงนี้มีบักกี้อีกคันหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
แล้วเขาสูงมีป่ะพีท
ไม่เห็นมันเพิ่งเมื่อกี้มันจะจอดรถยิงพีทไง เอยอีกสองตัวไม่เห็นแล้วนะมันหายไปแล้วเหลือแต่ตัวสไนที่ยิงพีท
โอเคโอเค
หายหมดแล้วตอนนี้ ตัวสไนก็หายแล้ว อ่าใช่ใช่ใช่โอ้โหเจ็บมากเจ็บมากที่ขับรถมา ขับรถมาหาพีทครับ
กลับไปชาร์จพีทเหรอ หมดพอดี
ไม่ไม่ไม่
นี่นี่นี่มองมาทางพีทเนินเนินพีทอยู่ตัวหนึ่ง
เป็นตัวเดียว
นะ ตรงนี้
เนินต่ำ
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
หน้าเบียร์พี่ดิ
อ่ากำลังไป
หมดหมด
กระจอกจอกพ่อไอ้สัส
ใครวะพี่
ไอเออ
<laughs> จืดแล้วอ่ะ
ได้ยินกูเปล่าไอเอิญนี่
อู้ซ้ายพิษ
Enemies ahead!
ไม่มี
โอ้โห เจ็บไหม
อุ๊ย
ลาดของกู
ใครร้านวะ
โอ้โหเต็มตาถามแค่มึงยิงไปกี่เม็ดอะถามแค่นั้นแหละ
สองเมตร
ถามแค่นั้นแหละ นี่เขาซัดกันใหญ่เลยวะ
ตรงไหนพี่
ไม่รู้เนี่ยซัดกันใหญ่เลย
ยังไม่มีเน็ตหรอพี่ ต้องเดินไหนแล้ว
อยู่หลังกล้อง airdrop เบียร์เจ็บมากเจ็บมาก
โอเค
เจ็บแล้วเบียร์
ตัวตัวไกลน็อกหนึ่ง
อุ้ยโอ้โหตรงนี้ตรงนี้สองตัว
น็อกสอง
หมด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 ชุบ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 ก่อนเข้าวงทัน
โอเค
มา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  ทัน
ทันทันทัน
ปั๊ม bandage ก่อนนะ ไม่ต้อง bandage ก็ทันนี่หว่าวงยังไม่ชนเลย
ทันก็ทันไปเลยบ๊ายบาย
โอเคเจอกัน
ไป
รถผมแรงพอ ใช่ไหมพี่
อ่าละ สอง
บนหัว
ไปเลย
ไป ไปเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยเหลืออีกสามตัว
สาม
โอเค
หน้าผมเอ้ยเขาถอดชุดว่ะพี่
ใช่เหรอไปคุยกับเขาด้วยปะ
เออ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ให้ให้ไก่เขาป่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลทำทำอะไรครับเนี่ย
ทุนกับตัวอะไรมา
อ๋อเขาบอกมาวิ่งเล่นว่ะพี่ดี และเพื่อนและเพื่อนอีกคนหนึ่งอะครับ อ๋อลงคนเดียว อ๋อเดี๋ยวผมตามขึ้นรถขึ้นรถมาครับเดี๋ยวตามอีกตัวนึงก่อนครับ มา
<laughs>
ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกที่แม่งให้ขึ้นรถขี้เกียจตามหามันอีกรอบนึง
ล่อซื้อ ล่อซื้อมัน
จะยงทุนกับมันเอง
จะได้หาง่ายๆ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไปยงทุนกับมันเอง
อะไรนะพี่ดิ
เดี๋ยวพี่จะไปยงทุนกับมัน
ยงชุน ฮัล ฮัลโหลครับ เดี๋ยวผมมีคำท้าให้ถ้าต่อยชนะ ดี ทู อี เดี๋ยวผมให้ไก่โอเคปะ
อะไรครับ
ถ้าต่อยชนะ ดี ทู อี อ่ะเดี๋ยวผมให้ไก่ โอเคปะ ภาพ
ความค้างอีกแล้ว <laughs> มึงจะค้างอะไรบ่อยๆวะเบียร์
เออมันบ่อยจริงอ่ะ บางทีมันรัวเลยอ่ะภาพค้างอ่ะ
เจอตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะให้ต่อยกับ ดี ทู อี โอเคปะ เดี๋ยวเกาะไปเอาเกาะไป ผมให้เกาะ เอาเกาะไปต่อยกับ ดี ทู อี มามา
ต่อกับนมหยงชุด
มัน อย่าเพิ่งพี่ดีรอก่อน
โอ้
ครับครับ
เริ่ม
สู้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  เออ
มาดี
ไปแล้วสองมัดสามมัด
มามา
มีมีมียิงคาเปิดฉากด้วย
มามาดีมาดี มาดีครับ
เออเอ้ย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 
มาดีครับอือหือ อือหือ
เอ้ยโอ้ไม่ทำไม
ดี ทู อี ว่าไงครับ
บอกแล้วเว้ย
เลือด
พี่ถึกจังเลยอ่ะ
เลือด ดี ทู อี ว่าไงครับ
โอ้
โอ้โหหมัด
เออ
<laughs> เย็บเย็บเข้าหัวแตกตายเลย
อะไรวะไอเบียร์ได้ เอ็ม วี พี กูยิงไปสิบสามตัวกูไม่ได้ เอ็ม วี พี
พี่ดูคะแนนดิ เก้าสิบแปดจุดแปด พี่แม่งไร้ประโยชน์ในทีมแค่ค่าเยอะแค่นั้นเอง
เกียร์ damage บอกว่ามึงได้ไง
มันมีหลายๆอย่างวะพี่
Calling out Mayday.